I am forsaken.
Toxic Touch ครับ เกมที่ 2 ครับ อยู่ฝั่ง Blue Side ฮะ ส่วน Wai Roon Ban Dao ครับ อยู่ฝั่ง Red Side ครับ ตอนนี้ขอเลือกไปอยู่ฝั่งนี้บ้าง
Never look back.
โอเค มาดู draft กันดีกว่าครับ แบน phase แรก Toxic Touch ตัด ตัว ประเด็นออกไปหมดเลยฮะ เมาไคแต่รอบนี้ไม่ได้แบนเซตนะครับ เหมือนกับอยากเล่นเซตแทนนะ มีแผนในใจครับ เมาไคเซราฟีนและเปลี่ยนแบนอามูมูไปครับ ส่วน Wai Roon Ban Dao ครับ เหมือนจะแบนเกวนครับ เจ้าปัญหาจากเกมที่แล้ว แล้วก็เจสครับตัวโป๊กกับวารัสตัวโป๊กที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ แล้ว Toxic Touch ตัดสินใจหยิบเซตมาก่อนจริงๆด้วยครับ อย่างที่ ปล่อยหลุดไปนะ เพราะว่าเขาได้สิทธิ์ first pick นั่นแหละ ดังนั้น การเปลี่ยนอามูมูจากเซตออกมานี่คือแสดงให้เห็นว่ามีเป็น priority pick ของพวกเขานั่นเองครับ ต้องมาดูกันว่าจะ effective แค่ไหน จะส่งผลต่อชัยชนะของพวกเขาแค่ไหนเชียวครับ กับ draft นี้ ส่วน Wai Roon Ban Dao ครับ หยิบมาเป็นซินรากับดรมุนโดนะฮะ ที่อาจจะเลือกหยิบมาแทน ทางด้านของทันเดอร์หรือเปล่าครับ เพราะว่า มุนโดกับทันเดอร์นี่เป็นแชมเปี้ยนลักษณะคล้ายๆกันครับแบบ ทางด้านของ จักรนอตนะ แต่ว่าทั้งนี้ครับ Toxic Touch หยิบมาเป็นจินกับลิซันด้าต่อทันที เรียกว่า 2 follow up ครับ จาก Deadly Flourish ครับ แล้วก็มี Captive Audience ครับ ที่สามารถวางเพื่อไล่ไม่ให้วัยรุ่นบ้านดาวไปเล่นใน bush ได้นะฮะ ส่วนลิซันด้าก็มี Ring of Frost ที่สามารถใช้ Disengage แล้วก็มี Glacial Path ในการเข้าหรือออกครับ กับ Frozen Tomb ที่จับตาย1ตัวนะ รวมถึง Passive ที่ถ้าเกิดสมมติว่าบวกกันจนถึงที่สุดแล้วอ่ะจะมีศพของเพื่อนๆลุกขึ้นมาช่วยระเบิดใส่ศัตรูฮะ แล้ววัยรุ่นบ้านเด้าครับ last pick ใน phase แรกมาเป็นมอร์ไคเซอร์ฮะ อีกหนึ่ง frontline นะ แก้นิดนึงนะ ช่องแชทไปถามแล้ว ไอ heal อ่ะ มันไม่ได้เรียกว่า Relic Shrine เว้ย เราขอโทษ ไอแท่น heal อ่ะ มันชื่อว่า Health Relic เออ Health Relic คำนั้นแหละ แก้ เอาสิ่งนี้ถูกไป
Now I'm angry.
ตอนนี้เท่ากับว่าทรงของบรรลุบันดาวขาด
Come on.
ตัว
What's the worst that could happen?
Physical Damage นะ แล้วก็อาจจะเป็นตัว Set Up Fight หรือ Follow Up หรือไม่ก็ Enchanter อีกสักตัวหนึ่ง ส่วน Toxic Touch ครับ ขาดตัว Burst Damage หรือไม่ก็ตัว Free Damage ทางด้านของรุ่นบันดาวก็เลยตัดโซน่ากับอลิซ่าออกไปเฉยครับ ตัดตัว heal นะ Sustain แล้วก็ Toxic Touch ตัดลักกับจิงฮะ เหมือนตัดที่ตัวเองเล่นไว้ตอนที่แล้วครับ แล้วรุ่นบันเท่าครับหยิบมาเป็นเอสเรียลก่อนเลยฮะ น่าสนใจครับ Toxic Touch หยิบมาเป็น Trundle นะ เฮ้ย นี่มันสอนเชิงปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ไม่เอาดิ เฮ้ย สอนเชิงว่ะ ฮ่า เดี๋ยวพี่เล่นให้ดู Trundle ไปเล่นอย่างงี้ครับ เด็กกบอทั้งหลายดูไว้ฮะ Trundle เล่นอย่างงี้นะฮะ มาดูกันนะครับ แล้ว last pick ครับ เป็นคาม่าครับ Enchanter Mage สนใจฮะ น่าสนใจแล้ว ยังไงดีครับ pick สุดท้ายของวัยรุ่นบันเดาฮะ จะหยิบมาเป็นอะไรครับ ผมว่าต้องเลือกแล้วครับ 3 วินี้ฮะ ฮึบ สุดท้ายมาเป็นไพ่เหรอฮะ โอ้ เหนือความคาดหมายไปมากครับ โอเค มาดู line up กันดีกว่าครับ Toxic Touch ครับ ลิซันด้าเล่นโดยโนวา คามาเล่นโดยปุกปิกครับ จินเล่นโดย LPP User 40 นะครับ แล้วก็ทรันเดอร์เล่นโดยออนเซนและสุดท้ายเซตเล่นโดยออร่าครับ ส่วนฝั่งวัยรุ่นบันเดาครับไพเล่นโดยโรสฮะ ซินด้าเล่นโดยสมัย 33P ครับ เอสเรียลเล่นโดยราฟาส ดร.มุนโดเล่นโดยบลันเดอร์ และ มอร์ไคเซอร์เล่นโดยสุยันครับ โอ้ เหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยด้วยนะฮะ ขออภัยครับ เมื่อกี้ตอบแชทอยู่ อ่ะ มาดู comp ของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่าครับ ฝั่ง Toxic Touch เนี่ย เลือกหยิบมาเป็น line up ที่เรียกว่า คราวนี้เป็น2 frontline นะ เป็น Trundle กับ Sett แล้วก็มีตัว Enchanter Mage ที่สามารถ poke ได้อย่างคาม่ามีตัว Follow Up CC อย่าง Lissandra กับจินนะ เรียกว่าข้อดีคือสามารถ chain CC กันได้ง่าย เพราะว่าขอแค่ใครสักคนหนึ่งเปิดได้ครับก็เรียกว่าน่าจะทำจังหวะได้ อาจจะเป็น Trundle ครับ ที่ง่ายๆเลยครับ Pillar of Ice แบบเมื่อกี้ครับ จินเข้าไปไม่ใช่จิน โยนทางด้านของเดลิฟิตมาจากระยะไกลครับ ปิ้วมาเสร็จปุ๊บเซตเข้าไป Face Breaker ครับ แล้วก็ลิซันด้าไหลเข้ามา Ring of Frost นะ แค่นี้ก็อภิมหา damage และมีคาม่าโซแฟร์มาอีกหนึ่งทีครับ จาก Inner Flame ที่บวกกับ ulti เขามานะ บอกเลยว่า ไม่อยากจะคิดภาพครับ มันค่อนข้างเล่นง่ายนะ แต่ข้อเสียคือหนึ่งคือจินอ่ะ เขาไม่ได้มีความสามารถในการจะยิงได้เร็วขนาดนั้น คือรีด damage ได้เป็นชุดๆครับ4นัด แล้วก็ยิง Dancing Grenade ก็ค่อนข้างใช้เวลาในการกระเด้งฮะดังนั้นก็อาจจะไม่ได้รีด damage ได้เร็วหรือทันใจเท่า แต่ว่าฝั่ง Wai Roon Ban Dao ครับ เลือกหยิบมาเป็น2 frontline เช่นกันครับ กับบุนโดและมอร์ไคเซอร์ แล้วก็มีตัวเปิดตัวชงจังหวะอย่างไพกับซินดราแล้วก็เอสเปียเป็น free damage แล้วก็ poke ไปในตัวด้วย มอร์ไคเซอร์เนี่ยเป็น frontline ที่ดีครับ สามารถยืนข่มยืนค้ำได้จากทางด้านของ Undestructible มีทางด้านของ Death Grasp ครับที่สามารถรูดศัตรูมาหาได้ครับ แล้ว Obliterate ที่สามารถทำ damage ได้อย่างเน้นๆเนื้อๆฮะ แต่ข้อเสียข้อดีที่เป็นข้อเสียไปในตัวอย่าง ultimate ของเขาครับ Realm of the Dead เนี่ย การอมศัตรูเข้าไปครับ อมถูกตัวก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีครับ อย่างเช่นสมมติว่า อมตัว damage อย่างสมมติอมจินเข้าไป มันกลายเป็นว่าทีมเขาก็จะขาด frontline ถ้าอม frontline ของเขาเข้าไป มันก็จะกลายว่าทีมเขาก็จะขาด frontline อีกเหมือนกันครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามุนโดอ่ะ มันเป็น frontline ประเภทที่ว่าเอาหน้าไถครับ แต่ว่ามันไปแล้วมันไปสุดครับ มันไม่ได้สามารถหันกลับมา protect backline ได้เลย ซึ่งมันแตกต่างจาก Trundle และเซตมาก คือเซตเนี่ย โอเค เข้าไปนัวเสร็จปุ๊บ สามารถอุ้มศัตรูมาหาเพื่อนให้เพื่อนรุมกระทืบได้ แล้วก็คือเป็นการ reposition ตัวเองกลับมา หรือจะเอาตัวที่เข้ามาฟัดแนวหลังจากฝั่งศัตรูอุ้มกลับไปก็ได้ คือมันสามารถหันกลับมา protect backline ได้ Trundle เองก็เช่นกัน เข้าไปนัว fight แนวหน้าอยู่อ้าวสามารถพิลาไปขวางตัวที่จะเข้าไปแนวหลังได้อีกหนึ่งทีอะไรแบบนี้ ส่วนทางด้านของ Wai Roon Ban Dao เนี่ยคือบอลไทเซอร์ถ้าเลือกอมผิดจังหวะหรือผิดตัวไปนี่คือเคว้งครับ บอกเลยว่าเคว้งจริง อย่างแล้วก็ความสำคัญเลยคือซินราเนี่ย ถ้า Scatter Week เปิดจังหวะไปแล้วคือเขาจะไม่มี CC ในการจะปัด ศัตรูตัวที่เข้ามาหาแนวหลังเลยเพราะว่าโอเคเอสเรียลอ่ะมี Arcane Shift ได้ไม่เถียงไพมี ทางด้านของPhantom Undertow นะ ที่สามารถจะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนตำแหน่งหรือ position ได้ก็จริงแต่ว่าโดยมากเราจะนิยมเห็นว่าเป็นไพ่อ่ะเข้าไปไม่ดึงเปิดก็ stun เปิด ดังนั้นไอ้ skill หนีของเขาเนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบว่าหนีได้ขนาดนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าเกิดโดนเปิดมา แล้วบอลไคเซอร์หายไปพร้อมกับศัตรูเข้าเรียบเดส สิ่งที่เกิดขึ้นคือบอกเลยว่าแนวหลังคือต้องยืนกันเอาอะครับยืนเอากันเองอะมันงั้นมันยืนไม่ได้ครับโดนทุกอย่าง all in มาแน่นอน ตอนนี้ในเกมเหมือนจะพร้อมแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะแก ขอต้อนรับเข้าสู่เกมที่2ครับ ในคู่แรกนี้ฮะ เอาแล้ว pause กันเฉยฮะ โอเคครับ resume กันไปตรงนี้ฮะ วัยรุ่นเป็นดาวอยู่ฝั่ง red side ครับส่วน Toxic Touch อยู่ฝั่ง blue side ครับ แล้วโบสกิเออร์มานี่ครับเอาหน้ามง snowball ไปแล้วนี่ครับเขาไปเล่นครับแต่ว่าเขามีเกียวเชือกผ่านเอาแล้ว ไหนนี้ แต่ snowball กันไปหนึ่งทีครับโบสกิเออร์มาไม่โดนนะ
Minions have spawned.
โอ้ยังคง concept การตอดแบบเฟี้ยวๆอยู่ฮะ แล้วดึงปุกปิ๊กมาจังหวะนี้ทุบไปหนึ่งทีเข้าไปเล่นแนวหลังครับโรสครับคำไว้นานมากแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ออกหรือเปล่าแล้วสุยันครับกำลังจะตายในไม่ช้าเฮเมเกอร์ไปแล้วสุดท้ายกลายเป็นด้านของบอลไคเซอร์ระเบิดไปก่อนครับแล้วซอมบี้พอเขาอยู่ครับไหลไปต่อระเบิด1ระเบิด2ฮึบต้องแฟดออกมาทันทีครับ แล้วจินระเบิดไป1คนครับตรงนี้ครับมีเดลิฟีดมา stun chain CC all in ทุกอย่างไว้สมัยครับ 3P ครับเอาแดนซิงเกเดตไปให้บันเดอร์เฉยฮะ โอ้แล้วเกเชียผ่านไหลเข้ามาแฟดเข้าไปจะกด ไอชาร์ดแล้วยังไงตายเองเนี่ยโนว่าครับฝืนเกินไปครับตรงนี้ตัวบอลเข้ามาสุยันพยายามจะเล่นต่อจากวิกมีการกดทางด้าน W ถึงเอาไว้ครับกลายเป็นจีนโดน shutdown กลับไปฮะ โอ้ อยู่ดีๆก็ปิ๋วแบบงงๆครับ อ้าวยังไง กด Inspire มาให้แล้วนะ แล้วปุกปีโดนดึงมาหนึ่งทีครับโดนแฟตออฟดิเทตขาหน้าแบบสุยันนะเก็บคิวได้ตบแปะตรงนี้ออร่าครับเกือบตายแต่ว่ามีเฮเมเกอร์ขึ้นมาก๊อกสองนี่คงไม่ตายครับสุยันโดนสโนบอลแปะไว้พีราใบขวางสมัยสามพีแต่สุยันบอกว่าสบายครับหลอยออกไปได้อยู่ฮะโรสกดทางด้านเพชรน้ำโทมาเหมือนกับพยายามอยากจะเล่นแต่ยังไงครับ กลุ่มนี้มันไม่ให้ครับแล้วโบสกิเวอร์ดึงมาหนึ่งทีแต่ก็แค่นั้นครับเราใช้โดวิกผลักไปตบพิเศษตบรูดมาหนึ่งทีครับกลายเป็นเดียวพียูศูนย์ตัวละหายตัวระเบิดหายไปเลยฮะ ดึงมาหนึ่งทีได้ออร่าครับแต่ว่ามันเชียร์ซีซีต่อลำบากแล้วเข้าไปเล่นตรงนี้ครับจังหวะนี้ด้วยลิงก็ฟอร์สครับแล้วก็ไหลออกมาด้วยเกเชียร์ผ่านที่กดไว้ระยะไกลฮะนี่แหละครับคอมโบเดียวกับคล้ายๆเซตแบบเมื่อกี้เลยฮะ เล่นโดยคนเดิมเลยปะเนี่ยใช่ครับ โนวาอีกแล้วฮะสเต็ปพิวครับ เฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินฮะ ผู้ชายคนนี้ฮะ แล้ว เดลิฟิตระยะไกลไปไม่โดนแต่ว่าสมัยเป็น3พีครับเจ็บเหลือเกินครับเกือบตายแล้วครับแล้วตรงนี้มีคนโดนแปะสโนบอลไว้ยังไงไปไหม ยังอะยัง แล้ววางพิลาไบไปครับเปิดดูเดลิฟิตมามีสโนบอลหนึ่งทีไหลเข้าไปครับเพชรโทแล้วก็ไหลออกมาด้วยเกเชื้อผ่าเช่นกันนะ ตอดแบบเดิมครับ โบสกิเออร์มาไม่โดนใครฮะ ยิงมาจังหวะนี้ครับโทษทีฮะลืมปิดเสียงเสียงมันดังไป ปุกปีครับโดนดึงไปต้องกดคิวขึ้นมาทันทีแล้ว เดลิฟิต โดนซินด้าเต็มๆครับ ค้างเหลืองกันเลยฮะ แล้วตบแปะมาจังหวะนี้ครับกลายเป็นออร่าที่ตัวหายไปก่อนนะออนเซนพยายามยืนครับอยู่กลางวงแต่ว่าสุยันครับอมไว้เหนียวแน่นมากแล้วไถไปไถไปรอบนี้ครับปุกปิกโดนนี่ครับเดดฟอร์บิโลเก็บคิวไปแล้วโลครับหลบไปหนึ่งทีมีเกเชียผาดไหลมาโนวาพยายามจะหมุนมุมอยู่แล้วสุดท้ายกลายเป็นตบลูดไปหนึ่งทีออปเรเทตเก็บคิวไปได้ครับเหลือพียู401คนที่ยังดิฟหลบอยู่ปื๊บปับแฟดมาโบสกิเออร์แล้วเป็นทอมเมโทเดดฟอร์บิโลทุกอย่างอออินไปตายเรียบร้อยครับ โอ้แล้ว execute แกแถกันไปด้วยต่างหากครับ ขออีกหนึ่งทีฮะโลครับแต่ว่าเล่นเกินจังหวะไปหรือเปล่าตบแปะไปแล้วเป็นลาฟาส execute แล้วออกมาตรงนี้ครับออร่าทุบรัวๆแน่นอนทุบรัวๆเป็นคิวไปอีก2คนนะแล้วกลายเป็นไฟแมนเอสกลับมาจากทางด้านโซทิทัชครับ แบบงงๆฮะ แบบงงๆฮะ แล้วต่อแบบเดิมครับนี่ฮะให้เห็นกันครับว่าวางอะไรไว้ยังไงครับ ไปกันต่อครับ โบสคิวเออร์มาได้เซตครับแต่นี่ครับเซตวิผักไปตบรูดมาต้องเฮเมเกอร์สุดนาทีก่อนจะตายออนเซนเข้าไปเล่นกลางวงอยู่แต่ว่าถอยมาได้แต่ข้างหน้าครับเป็นทางด้านบลันเดอร์เข้ามา fight 1v4 ข้างหลังแล้วทันเดิลของฝั่ง blue team แตกไปก่อนครับมีการกลางคาเทนคอมาโรสค้ำบังให้มุนโดบังให้มุนโดแล้วนัด4ไปไม่เต็มไม่โดนใครครับ ไม่เข้าเลือดฮะแล้วเดลิฟิตมาหนึ่งทีบันเดอร์เกือบแตกครับ เอาฮะ ดูทรงเหมือนว่า Wai Roon Ban Dao จะได้ไปเกม3ครับ แล้วนี่ฮะ แล้วโบซิเวอร์มาเกือบโดนนะเสียดาย เดลิวิดมาครับมุนโดพาสซีฟแตกนี้ต้องพยายามเข้าไปเก็บแต่อึกอึกอัก ตบลูดมาหนึ่งทีแล้วสโนบอลแปะเข้าไปข้างหลังทางหน้าลาฟ้ารอเซนต้องถอยมาแต่โดนเซนวิพักเอาไว้แล้วเดนฟามิโลไม่ตายครับเอาละฮะ แซดได้หน่อยครับแต่อย่างน้อยก็เก็บคิวไปได้ครับเดนฟามิโลคือติด cooldown นะครับไม่สามารถ run ต่อได้ กดทางด้านของคาริตี้ขึ้นมาครับเพื่อพยายามจะเอามาเล่นต่อครับแต่ว่า minion wave มันหายไวมากครับ ด้วยความที่มีทั้งโนว่ามีทั้งปุกปีกันตรงนี้ครับเข้าไปดิงอฟอร์รูดขาไป2คนแต่โดนตบรูดมาพอที่ถ่วงเวลาไว้บัตเดิลยังคำอยู่แต่เหมือนจะถอยไปสุยันพยายามเอาหน้าเข้ามาไถแต่ข้างหลังครับดรโดนระเบิดไปแล้วซอมบี้พอลิประเบิดขึ้นมาพยายามจะเล่นต่อแล้วตรงนี้ครับเก็บไปอีก1 kill ครับไหลต่อรัวหายไปหายดีฮะนี่ครับกองทัพน้ำแข็งมาแต่ว่าเดินตามพ้นไม่ทันครับแล้วยังไงต่อลาฟาครับโดนยิงไปหนึ่งนัดปิ้วไปอีกหนึ่งทีเป็นชัดได้จนได้นะพิยุทธ์สุนที่เข้าไปเล่นลึกมากครับแล้วเพื่อนแทงเทเลตไว้ให้แล้วตัวเองไม่ตายด้วยครับ โอ้เรียบร้อยครับ เฮอร์เลตระเบิดไปฮะ tier 1แล้วไหลมาตรงนี้ครับโรสครับโดนลิงก็ฟอร์สเบรกจังหวะไว้แล้วพี่พิวศูนย์ครับ execute กลับบ้านไปเติมของฮะไหลมาตบลูดมา2สวยงามมากจากบรอยเซอร์แล้วซารันทันวิกผลักไปอีก2คนเก็บไปอีก2คนครับทุ่นๆ double kill เดี๋ยวดรบุนโดแบบงงๆฮะ เหลือเพียงออร่าที่ดูเหมือนว่าจะตกรถขบวนนี้ครับไม่ได้กลับไปออกของฮะ ผลักลูกบอลไป stun หนึ่งทีตบลูดไปหนึ่งครั้งเฟสเบเกอร์มาเฮเมเกอร์ไปแล้วก็ตายซะเถอะครับ shutdown ไปครับสมัยไทยสามพีบอกเอาไว้ฮะ ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วนั่นเอง แต่ออนเซนครับกดมาพี่เราไปขวางเอาไว้แล้วตบลูดแล้วพี่ยุทธจิโอ้โหกระเด้งกระเด้งอะไรขนาดนี้ครับจินบอกงงเลยฮะอยู่ดีๆตัวก็ไหลครับ โอ้แล้ว คือประเด็นเลยคือมันมีทั้ง Deathcap แล้วก็มีทั้ง Bone Skewer ไงคือมันแบบเด้ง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 รัวๆรูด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 รัวแล้วนี่ไปต่อครับสักผักไปหนึ่งทีตบรูดมาไม่โดนครับแต่สุยันครับเลือดเริ่ม low ต้องกดก่อซัสเซนขึ้นมาทันทีครับมีการกดสุริยาเข้ามาเพื่อเอาสุยันให้ตายก่อนเลยกันสุยันบอกว่าซาโยดาราครับเพื่อนๆเจอกันที่บ่อฮะ เอาครับ ผลักไปได้ตรงนี้ครับขัดแฟนทอมแมนโทได้สวยมาก Yellow แปลว่าสีเหลืองฮะ ส่วน mango แปลว่าสีม่วงครับแล้วไอชาร์ดไอแพคเกชผัดเข้ามานี้นี่ก็ฟอร์สไปพระที่ทูมยัดมาตึมตามทุกอย่างออกอินไปครับเก็บคิวไปได้จากทางด้านของจินครับแล้วตายไปหนึ่งซอมบี้พอลิปเข้าไประเบิดแนวหลังแต่สุยันเข้ามาตบรูปไปจังหวะนี้พยายามจะเล่น 1v1 ในเรียลเดฟออกมาก็ 1v3 ครับแล้วไล่ทุบยูที่ศูนย์อยู่แต่ทุชาปาดมาแล้วไอชิปเข้ามายิงหนึ่งจิ้วครับไม่ตายครับแล้วเอสเรียลหันกลับไปพยายามเคลียร์ wave อยู่ 1v2 จากสุยันนี้ตบรูดไปหนึ่งทีออร่าหันไป Haymaker แล้วแฟดไปใส่หน้าเอสเรียลระเบิดไปแล้วตรงนี้กดเกาะอันเดไซเบิลขึ้นมาไม่ทันครับตายไปหนึ่งคนกลายเป็นเกือบ ace ครับออร่าพยายามจะ execute แต่ว่ามันติด damage อยู่แล้วแฟนทอมมันโทมาตรงนี้จะโบสกิเวอร์ติดเบียนไปจิ้มจึกจิ้มจึกยื้อให้นานที่สุดปุ๊กปิ๊กบอกว่านานได้แค่นี้นะเพื่อนเอ๋ยเอายังไม่ตายด้วยยังไม่ตายยังเรียบร้อยฮะโดนมุนโดเอาหน้าไถครับ โอ้โห เหลือเชื่อจริงๆครับ แล้วไปต่อฮะ กด Predator มาแล้วพร้อมอยากจะซัดครับ เสียดายที่ มันเข้าใครไม่ได้แล้วตรงนี้ออินเข้ามาใส่อลิชาเวอร์ไปครับได้ดาคาเบสกลับมาครับแต่ไม่ได้ชีวิตนะ โอ้ เอาเหรอฮะเอาอีกแล้วครับตบลูดออนเซนมาจังหวะนี้เดทฟอมบิโลไปแล้วโดนฟอนเจนทูมยัดคาที่ตรงนี้ครับลุกขึ้นมาเป็นซอมบี้เดินไปหาเพื่อนซะดีๆครับ โอ้ เล่นฝืนจังหวะไปหน่อยเกเชผ่าจากทางด้านโนว่ามาแล้ว ไม่มีอะไรต่อฮะ กด Heroic ลงไปครับตรงนี้ออร่าพยายามจะแว้นเข้าไปตบศัตรูครับ ยังไงฮะหามุมกด snowball ไปแล้วฮึบตบ Facebreaker มาหนึ่งทีบอกเลยว่าสมัยสามทีไม่รอดครับแล้วโนว่ายังคงไม่ตายหรือนี่ครับ พิลลาไบบล็อกขึ้นมาครับ เอาแล้วปุ๊กปิ๊กไปรับ snowball มาจะกดตามมาหรือไม่ แต่ยังครับเกรงใจอยู่ฮะ แล้วเข้ามาจะพยายามจะ make play จังหวะนี้แต่โรสดูเหมือนว่าจะไม่ได้ออกครับแล้วกลายเป็นซอมบี้น้ำแข็งลุกขึ้นมาแน่นอนทางด้านโนวาคงไม่ตายแต่บันเดอร์เข้าไปไหลแล้วฟอร์ที่ถูกยัดตัวเองไว้เพื่อถ่วงเวลาบันเดอร์น่าจะตายไปหนึ่งคนครับกลายเป็นซอมบี้น้ำแข็งแต่ว่าทางด้านของเซตก็แลกมาชีวิตมาเช่นกันครับตอนนี้ครับเหลือเพียงทางด้าน 3v4 จะได้หรือไม่แล้วไงต่อฮะ พยายามไปเล่นต่อครับมีการกดเกราะโล่มาให้สุริยันครับโดนทุกอย่างเอาอีมาแต่ตบลูกขึ้นมาได้2แล้วฟอร์จูนจังหวะนี้ไม่ใช่สิเรียวฟอร์จังหวะนี้เกือบดีครับแต่ว่าจินยังคงยิงฟรีอยู่แล้วซอมบี้น้ำแข็งลุกขึ้นมาระเบิดไปจินแฟดไปยิงนัด3ครับไม่ใช่นัด3นัดแรกก็เพียงพอครับพร้อมกับทางด้านแดซิงกันเนตนั่นเองแล้วตรงนี้ครับมินเนี่ยนตามหลังมาพยายามจะทำ damage แต่ว่าโบสกิลเออร์มาแล้วนี่ครับจิ้มไปฮะโนวาเก็บ kill ไปได้ครับทำให้สมัย3พีไม่ตายฮะ โอ้ บวกกันเดือดเหลือเกินนะครับ
They won't even come close.
แล้วออร่ายังไงครับขอเล่นหน่อยครับออินทุกอย่างมาปุ๊บปั๊บตบแปะแล้วโดน delete ไปทันทีครับออนเซนนะเก็บ kill ไปได้แล้วตรงนี้โซบอล2ลูกตามโรสมาแบบแล้ววับครับงับหน้าไปอีกหนึ่งคนนะ ฮึบ ไงต่อพิลาไบขวางมาได้ครับราฟาสมีอาเคนชิปหลบออกมาได้อยู่แต่โดนตบลูดเข้ามาจากสุวายันอย่างนี้ครับยังไงครับกลายเป็นตัวเองโดนตบลูดเข้ามาบ้างต้องแฟดออกมาแต่โดนทางด้านฟกาลิโซฟครับฮึบผึ่งไว้แล้วสุยันตายไปลิงอฟอสไม่ทันแต่คนที่ดูยัดตัวเองทานแช่แข็งเองไว้บลันเดอร์พยายามจะค้ำอยู่โนว่าระเบิดไปหนึ่งครับบลันเดอร์ค้ำสุดแล้วบอกเพื่อนไม่ไหวแล้วครับใครก็ได้อาเดเบตยัดใส่บัญชีครับแต่ตรงนี้ชันเดอร์วิกผลักออกมาก็ไม่ได้เช่นกันครับเอสเระเบิดไปอีกหนึ่งคนนะโบพยายามจะมาเล่นเลือดกำลังจะตายทุกคนทั้งนั้นเลยแต่ว่าตัวเองเขาเองมันไม่มี skill ultimate นั่นเองครับปิด damage ใครไม่ลงฮะ โอ้น่าเสียดายจัดๆเลยครับชันเดอร์วิกผลักไปโดนเต็มๆจินนะจินหัวระเบิดแล้วดาร์สเฟียไปตรงนี้มีพลังไว้ขวางมาตบแปรไปอีกทีต้องแฟดออกมายังไงต่อเข้าไปกลายเป็นดาร์สเฟียหล่นใส่หัวออร่าเฮเมเกอร์มาแล้วโดนผลักไป triple kill ลำแหลมขอ quadra kill โชว์หน่อยยังไงตบกด Q ยื้อแล้วสุดท้ายกลายเป็นสุยันครับ โอ้ โอ้ กำหมัดฮะบอกเลย quadra kill อันนี้ กำลังจะหล่อแล้วฮะ เหลือพี่โนวาคนเดียวครับ พยายามจะตบลูดกลับมาอยู่ฮะ เคอร์เรนคอจากจินมาครับแต่โรส ดึงไปไม่โดนนะ แล้วตรงนี้ไหลเข้าไปครับจากโนวาครับ มี Redemption เติมลงมาจากคาม่าให้ทีมครับ แล้วพยายามจะฝืนเล่นต่อครับ ได้เกี่ยวเดี่ยวโรสมาหนึ่งทีแล้วเกียร์ฟอร์สเข้าไปยิงครับพร้อมก็แฟดดิงฟอร์สยัดหน้าทางด้านไพ่ไปก่อนเลยฟาซิทูมถ่วงเวลาตัวเองไว้แล้วยัดอุ้มบันเดอร์ไปทุ่มใส่แนวหลังครับบันเดอร์เกือบแตกแต่ว่าสมัยทำ3พีเกือบแตกเช่นกันแล้วลุกขึ้นมาโดนเฮเมเกอร์อัดหน้าไปโนวาโดนอมเข้าเรียวเดสไปแต่เพื่อนๆให้กำลังใจอยู่ข้างนอกแล้วเกียร์ชิพาไหลมาไม่รอดครับแต่ข้างหลังครับเป็นด้านจีนไปเก็บบุนโดไปหนึ่งคนเหลือลาฟ้าคนเดียวในเทอร์เลสส่วนสายันตรงนี้ครับพยายามยื้อทุกอย่างแล้วแต่โดนเฮเมเกอร์ฟาดหน้าไปแล้วดูเหมือนว่าทางด้านโทชิทัศน์จะจบเกมเลยครับลาฟ้าพยายาม1 v 1กับปุ๊กปิ๊กอยู่ปุ๊กปิ๊กบอกว่าก็มาครับสายใยนี้จะขึงไว้ครับขึงไว้ตรงไหนครับขึงไว้ที่ตรงนี้ครับเป็นจุดจบของทีม WBD เลยหรือเปล่าครับแต่ว่ารถเกิดขึ้นมากันทันยังไงต่อไปเน็กซัสค่อยๆไหลเลือดไปเลือดไหลไปยิงยิงยิงพยายามยิงแล้วเรียบร้อยครับไปเป็น five man ace ครับ เรียบร้อยฮะ ขอแสดงความยินดีกับ Toxic Touch ด้วยครับ ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปครับ2-0 ตรงนี้ฮะ อ๋อ จบไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ